วิระทาสี วิระทาสา วิระทาสี ทาสีสวยๆ บนฟ้าสวยๆ งามๆ น้องมาเบิ่งฟ้าตอนทุ่มแล้วเด้พี่น้อง นี่ทุ่มแล้วนะเนี่ย ตอนนี้มันอากาศจะเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง อากาศจะเริ่มหนาวแล้ว มันก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง ทุ่มหนึ่งก็ค่ำแล้ว ทุ่มดง ทุ่มดง สวยบ่พี่น้อง สวยบ่คะ สวยไหมคะ วันนี้สวยไหมคะ ดีจ้า ฟ้าบ้านข่อยขายได้บ่เนาะ ขายออกบ่เนาะ ฟ้าบ้านข่อยเนาะ ฟ้าบ้าน ฟ้าทางข่อยสิขายออกบ่เนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาผ่านมาก็ผ่านไป เห็นทีไรก็อดถ่ายไม่ได้สักที แดงมีแต่แดง แดง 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 แต่ว่าเลือกร่วงจากหล่นเนี่ยแหละพี่น้อง ถึงเวลาเขาจะร่วงจะหล่นแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องจ้า มารีวิว มารีวิว ผ่านมาก็รีวิวจักหน่อย ที่เก่าแต่ไม่เหมือนเก่า ที่เดิมแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้มันจะร่วงแล้ว มันไม่เยอะเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง เขาจะร่วง เขาจะร่วง หรือเขาจะหล่น ถึงเวลาเขาจะร่วงแล้ว บ่งามปานใดแล้วพี่น้อง ร่วงหล่นหล่นร่วงแล้วพี่น้อง พี่น้อง ไฟเขียว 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 เขียว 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 ไฟเขียว ไฟเขียว เอา อันนี้เราคือบ่ถนัดว่ะ อันนี้เรา อ๋อ มันจะพ่าย มันจะเสียแล้ว มันจะเสียแล้ว เสียแล้วก็เสียไป เสียแล้ว เร็ว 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 อันนี้มันอยากเสียแล้วพี่น้อง บ่งามปานใด โอเค มันบ่งามปานใด มันจะเสียแล้ว วิ่ง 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 สอง เร็ว วิ่ง เร็ว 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 วิ่ง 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 ไป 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 จ้า เดี๋ยวรอไฟเขียวนะพี่น้อง แต่อย่าหัว อย่าหัว เดี๋ยวเขาจะวิ่ง ไฟแดง ไฟแดง ไฟแดงแดงแดงเดี๋ยวรอไฟเขียวเด้อไฟเขียวเราก็จะแล่นนี่พี่น้องไฟแดงก็จะหยุดเด้อพี่น้อง เอาแล่นแล้วไฟเขียวมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งมันอยู่ไกลกว่าพี่น้องมันก็เลยบ่ถนัด ไม่ถนัดเท่าไหร่จ้า ไม่ถนัดไม่ถนัดมันอยู่ไกลไปนะไกลเกินเออเอาใหม่เอาใหม่ เร็ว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  เร็ว เร็ว เอาเริ่มสตาร์ท สตาร์ท สตาร์ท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  รถมาสตาร์ทสตาร์ทพี่น้องสตาร์ทเอาเร็วเร็วเร็ววิ่ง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  วิ่ง มาเด้อจ้ามาเดินนอนนำกันมาเด้อจ้ามาเดินดงพงป่า แต่ว่าเขาตัดหญ้าไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดินถ้ามีเวลาก็มาเดินออกกำลังกายพี่น้องหาวิว มักป่ามักวิวนำกันบ่คะ ฟ้าเอ้ยฟ้าสีแหล่ๆมาแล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  จะไปอีกต่อไหมดีเนาะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ งามบ่พี่น้องมาเด้อเพื่อบรรยากาศหลังฝนตก ฝนตกเขาก็ตัดหญ้าเรียบร้อย บรรยากาศสวยๆจ้า บรรยากาศแห่งเมืองเกาสงเกาสงเกาสง พี่น้องถ่ายงามๆสวยๆงามๆบรรยากาศ6 โมงกว่าๆวันนี้เห็นแดดมีแดดพี่น้องวันนี้มีแดดนี่เลยนะเนี่ยรูปหัวใจเลยนะเนี่ยหัวใจใครเนี่ยเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมา